เปิดวาร์ปมิ้นชิเสฎฐนันท์นางเอกใหม่ช่อง 7 เตรียมประกบอ๊อฟชนะพล ช่อง 7 เดินหน้าดันเต็มสูบสำหรับมิ้นชิเสฎฐนันท์ทองสมบูรณ์นางเอกดาวรุ่งดวงใหม่ที่ช่วงนี้ฮอตมากๆมีผลงานให้ได้ติดตามกันตลอดล่าสุดมีการเปิดเผยว่ามิ้นชิกำลังจะได้เล่นละครเรื่องรักซ่อนรถประกบคู่กับพระเอกมากฝีมืออ๊อฟชนะพลจากค่ายกันตนาแถมตอนนี้เธอก็กำลังโฟกัสกับการถ่ายละครเรื่องดุจเล่ดาวลวงกับพระเอกไต้ฝุ่นตากเพชรจากค่ายดาราวิดีโอเท่านั้นยังไม่พอเธอยังมีละครสั้นอีกหนึ่งเรื่องคือโซน 7 เขตพิศวงตอนสาบสูญเป็นแนวลึกลับน่ากลัวเพิ่งถ่ายทำเสร็จไปหมาดๆคาดว่าไม่นานเกินรอแฟนละครมากสีจะได้ชมพร้อมกันแน่นอนดูท่าทางนี้อาจจะเป็นนางเอกดาวรุ่งคนใหม่ที่ทางช่อง 7 กำลังหมายมั่นปั้นมือให้ก้าวขึ้นมาสู่แถวหน้าของช่อง 7 ในอนาคตแน่ๆสำหรับมิ้นชิเสฎฐนันท์สาวสวยน่ารักคนนี้เป็นชาวจังหวัดชลบุรีกำลังศึกษาอยู่ที่คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ถ้าอยากรู้จักสาวคนนี้มากขึ้นไปติดตามกันได้ที่ IG มิ้นชิ_